สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube นะครับ เดินเอียงออนทัวร์พาชิมนะครับ และ Facebook เดินเอียงออนทัวร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาไปชิมนะครับ อาหารอีสานแซ่บๆนะครับ ที่ลงมือทำเองนะครับในช่วง work from home อย่างนี้นะครับ นั่นคือ ลาบหมูยอนะครับ ซึ่ง ครั้งนี้ก็ ไปค้นในตู้เย็นนะครับ มีอะไรเราก็เอามาใส่นะครับ ของอาจจะขาดบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการทำกันนะครับ อย่างแรกเราก็ นำผักมาล้างก่อนครับ ซึ่งซื้อมาจากตลาดช่วงนี้ก็ ไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นนะครับ ใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็นำผักลงไปล้างนะครับ ล้างให้สะอาดเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำข้าวสารนะครับ มาคั่วนะครับกับกระทะครับ คั่วให้เหลืองเลยนะครับ บอกเลยว่าการคั่วข้าวสารกับการคั่วพริกนี่ไม่ต่างกันครับ ฉุนมาก แอบจามไปหลายหนนะครับ นี่ก็ค่อยๆคั่วนะครับ ให้ข้าวสารนะครับ เหลืองนะครับ เกือบไหม้นะฮะ พอมันสุกได้ที่นะเดี๋ยวเราก็จะเอาเตรียมมา ตำกันครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอามาใส่ครกนะครับ นำข้าวสารที่คั่วแล้วมาใส่ครกแล้วก็ ตำให้พอป่นๆนะครับ ไม่ถึงกับป่นมากนะครับพอแบบว่า พอหยาบๆนะครับ อันนี้เราก็ ตำไปเรื่อยนะครับ ช่วงที่เราตำนี่ก็ ยังฉุนเหมือนเดิมนะครับข้าวคั่วนะครับ ที่คั่วลงมาใหม่ๆนะครับ อันนี้เราก็ ใส่แมสด้วยนะครับ แล้วก็ <laughs> ตำไปครับ ไม่งั้นเข้าจมูกฉุนมากครับ แล้วก็ตำพอหยาบๆนะครับ พอเสร็จนะครับ เราก็ นำข้าวคั่วนะครับ มาใส่ กระปุกที่เตรียมไว้นะครับ ซึ่งครั้งนี้เราก็คั่วไว้ทีเดียวก็ใช้ได้หลายครั้งนะครับ ก็เอามาเก็บไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะใช้จริงๆแล้วหน่อยเดียวนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ มาเตรียมนะครับ ผักที่เราล้างไว้นะครับ ก็จะเป็นต้นหอมผักชีฮะ เราก็มา ซอยนะครับ แล้วก็ จะมีนะครับหอมแดงนะครับ ในตู้เย็นนะมีอะไรเราก็ นำมาใส่นะครับ ครั้งนี้ที่เราลาบไม่มีใบสะระแหน่นะครับ เราก็เลยไม่ใช้นะครับ นี่ก็ซอยหอมแดงไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาฝานมะนาวนะครับให้เป็น ซีกๆไว้นะครับเพื่อจะเตรียมมา ใช้ปรุงรสนะครับ มะนาวครั้งนี้เราก็ใช้ประมาณแค่ ลูกกว่าๆนะครับ ซึ่งเราจะลาบแค่ประมาณ1จานนะครับ อันนี้ก็หน้าตา ผักนะครับหอมผักชีหอมแดงใหญ่มะนาวนะครับที่เราเตรียมไว้นะ ก็ใส่ไม่ได้เยอะมากครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ นำหมูสับนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับแล้วก็มีหมูยอนะครับ เพื่อจะเอามาคั่วครับ กับ น้ำร้อนนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะให้สุกครับ นี่เราก็ตั้งน้ำร้อนไว้นะครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำหมูสับลงไปครับ ตีให้มันแตกๆนะครับ เราก็คั่วกับน้ำขลุกขลิกนะครับให้มันสุกนะครับ ก็ค่อยๆคั่วไปครับ หมูสับก็ ประมาณ2ขีดนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะมีหมูยอด้วยนะครับ ในส่วนของหมูยอนี่มันก็จะสุกมาบ้างแล้วนะครับแต่เราก็แช่ตู้เย็นไว้แล้ว แล้วเราก็เอามาซอย บางๆนะครับ พอดีคำนะครับ เพื่อมาคั่วกับ หมูสับอีกครั้งหนึ่งครับ จะสังเกตได้ว่าน้ำในส่วนของหมูสับก็จะออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ หลังจากนี้เราก็ พอเราคั่วเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะรินน้ำออกบ้างเป็นบางส่วนนะครับ นี่เราก็ใส่หมูยอลงไปครับ คั่ว2อย่างนะให้เข้ากันนะครับ ในช่วง work from home อย่างนี้นะครับเราก็ มีซื้อพวกหมูยอหมูสับไว้ทิ้งไว้บ้างนะครับแล้วก็มีผักอะไรเป็นบางชนิดนะครับ ก็ติดตู้เย็นไว้นะครับ อยากกินอะไรเราก็ลองมา ทำดูนะครับ อันนี้เราพอคั่วได้ที่แล้วพอสุกแล้วเราก็ จะปิดไฟครับ ดูจากน้ำที่เราใส่ไปก็พอประมาณนะครับแล้วก็มีน้ำที่ออกมาจากตัวหมูสับเองด้วยนะครับ ก็คั่วให้สุกนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็รินน้ำออกจากหมูสับออกหน่อยหนึ่งครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น หน้าตาของเครื่องปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะครับก็จะมีพริกแล้วก็ข้าวคั่วนะครับ ในส่วนของพริกนี่คือเราก็เอาที่เหลือๆนะครับที่เราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาซื้อโจ๊กมาครับแล้วทางร้านแถมมาให้นะครับ เราก็เก็บไว้นะครับ ไม่ต้องทำใหม่ก็ได้ไม่ต้องคั่วใหม่ก็ได้ครับเพราะว่าเราใช้หน่อยเดียว ก็จะมีหมูสับกับหมูยอนะครับ แล้วก็พริกกับข้าวคั่วครับ และอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ผักชีนะครับต้นหอมนะครับแล้วก็หอมใหญ่หอมแดงใหญ่นะครับ แล้วก็มะนาวนะ อันนี้เราก็นำมาปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำปลานะครับใส่ไปประมาณ1 ทัพพีนะครับถ้าอยากให้เค็มหน่อย อันนี้ตามชอบเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะมีผงชูรสนะครับ ใส่ไปนิดหน่อยนะครับ ปลายช้อนนะครับ ก็จะมีน้ำตาลนะครับข้าวคั่วครับกับน้ำมะนาวที่ปรุงเติมตามมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกป่นนะครับ ใส่ไปพอประมาณนะครับใส่ไม่เยอะนะครับ จริงๆพริกป่นนี่เราก็ได้มาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ใส่ไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะครับ มะนาวก็ใส่ไม่เยอะนะครับ เราลาบแค่จานเดียวก็ ใส่มะนาวไปนิดหน่อยนะ คนไปแล้วก็ ให้มันได้ที่นะครับแล้วเดี๋ยวเราเอามาชิมกันอีกทีว่ารสชาติเป็นยังไงอะ อันนี้เราก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลด้วยปลายช้อนไปนิดนึงนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ นี่เราก็เติมข้าวคั่วลงไปนะครับ ทำให้ ตัวลาบมีความหอมยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ คนส่วนผสมนะครับเครื่องปรุงต่างๆครับให้เข้ากันนะครับ กลิ่นก็หอมขึ้นมาเลยครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ผักนะครับ แล้วก็ ใส่ต้นหอมผักชีนะครับหอมแดงใหญ่นะครับที่เราซอย ไว้เมื่อกี้นะครับ เอามาผสมรวมกันครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็ มาชิมรสชาติกันนะครับว่ารสชาติ มันขาดอะไรบ้างนะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับ จะเค็มจะเปรี้ยวจะหวานนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ3รสนะครับ แล้วก็ชิมเอานะครับ แล้วแต่ความชอบอะ ผมแนะนำว่าอย่า ใส่อะไรไปเยอะมากนะครับค่อยๆใส่ไปครับแล้วก็คนดูให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับแล้วค่อยมาชิมอีกครั้งหนึ่งครับ พอกลมกล่อมได้ที่เดี๋ยวเราก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ ซึ่งในตัวลาบนี้มันก็สามารถที่จะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้นะครับหรือว่าข้าวสวยก็ได้นะครับซึ่งมันทำง่ายมากนะครับ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะครับ อันนี้เราก็ แก้มด้วยผักชีนะครับ แล้วก็ตัวพริกสดอะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของลาบหมูยอนะครับแซ่บๆนะครับ ในสไตล์เดินเอียงออนทัวร์พาชิมนะครับ และครั้งหน้านะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดครับอยากดูคลิปอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ช่วงนี้ที่เรา work from home อยู่บ้านเราก็พยายาม หาอาหารนะครับ ทำสูตรอาหารที่ง่ายๆนะครับแล้วทำกินเองที่บ้านง่ายๆได้ครับ เอามาฝากกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปของ เดินเอียงออนทัวร์พาชิม Channel นะครับทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ฝากทาง Facebook นะครับช่องเดินเอียงออนทัวร์ด้วยนะครับ